ป๊าป๊าหนูอยากถอดหมวก
ค่ะ
อยากถอดหมวก
ได้ได้เดี๋ยวป้าไปหารอป้าแป๊บหนึ่งนะคะ
ถอดหมวกอะ
อ่ะป๊าป๊ามาแล้วหันมาหาป๊าหน่อย อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวป๊าถอดหมวกให้นะคะ โอเคนะ อุ้ย <laughs> จ๋า
ทำไมหนูไม่ได้ยินเสียงข้างเลยอะ
น้ำเข้าหูใช่ไหมเคาะเคาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อืมก็น้ำเข้าหูนั่นแหละ เดี๋ยวไป เอาสำลีปั่นหูเอาน้ำออกนะซับน้ำออกโอเค
เอออย่างนี้ขี้หูมันก็แบบแห้ง
ใช่ โอ้ย <laughs>
อุ้ยไม่ไม่
ไปหาหม่าม้า มาปะหวาไปหาหม่าม้ากัน
ถึงเวลาแล้วค่ะ เราแช่น้ำเกินเดี๋ยวไม่สบาย อาทิตย์หน้ามาใหม่
สนุกไหมบอกป๊าป๊าหน่อย สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะลูก สนุกค่ะ ใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นโบกมือมาให้ป๊าป๊าหน่อยยิ้มแล้วโบก
เหรอคะลูก
ไม่เขาอยากเอาออก
มาเร็วมาเร็ว มามา
อ่ะโบกมือให้ป๊าหน่อย
บาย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 
<laughs> จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บค่ะ <laughs> โอเค <laughs>